อยากไปฟุตบอลโลกเราก้าวข้ามอิรักโอมานบาเรนซีเรีย อินเดียจีนคีร์กิสถานทาจิกิสเติร์กเมนิสถานและอาเซียนหรือยัง สวัสดีครับมิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกๆท่าน วันนี้ก็กลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอล มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะโดยเฉพาะทีมชาติไทยในช่วงนี้ แม่มันรู้สึกว่า ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี รู้สึกเหมือนกันหรือไม่อย่างไร นะครับในส่วนตัวของผมเองนะครับก็รู้สึกว่าทีมชาติไทยหลายชุดปีนี้นี่ครับ เหมือนจะไม่ ถูกโฉลกกับ Japan way เท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับ ชอบแล้วก็ รักในสไตล์ฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วก็ สนับสนุนนะครับ Japan way ไม่ว่าจะเป็นอิชิอินะครับนิชิกายะ นะครับอิเคดะนะครับ ก็คืออยากให้ ฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เล่นคล้ายๆกับญี่ปุ่นให้มากที่สุด นะครับแต่จนแล้วจนเล่านะครับณปัจจุบันนี้มันก็รู้สึกว่า มันเป็น เหมือนว่ามันไม่เข้ากันนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ครับผมก็อ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี อยู่หลายเพจแล้วก็โดยเฉพาะเพจของตัวเองนี่ก็ได้นั่งพิจารณาแล้วก็มาคิดดูว่าการที่เรามีโค้ชเก่งๆนะครับมาจาก ญี่ปุ่น หรือมีโค้ชเก่งๆมาจากยุโรปนะหรืออเมริกาใต้ก็แล้วแต่ ทำไมไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมไม่เหมือนกับต่างประเทศ นะครับหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนี่เขาใช้โค้ชคนญี่ปุ่นทำทีมแต่ทำไมเขาไปบอลโลกได้ นะครับ ผมก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนครับว่าทำไมฟุตบอลไทยถึง ไม่กระเตื้องเลยนะครับมีแต่ถอยหลังเข้าคลองครับสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะครับประมาณนี้นะ <laughs> นะ ก็เลยมาจ้าเอ๋ครับว่าอืมเราจะโทษโค้ชอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าเราเอานักเตะมาเล่นนะครับในทีมชาติชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น รายการไหนก็แล้วแต่นะครับหรือไล่ตั้งแต่ชุดเยาวชนเนี่ย ถ้าเราเอานักเตะทีหนึ่งที่เก่งๆนี่ผมว่าก็มีโอกาสถ้าเขามาครับเงื่อนไขคือถ้าเรียกนักเตะกลุ่มนั้นมาแล้วเข้ามาหมดทุกคน หรือแม้กระทั่งนักเตะในยุโรปนะครับลูกครึ่งของเราที่ไปเล่นนะ เข้ามาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการถอนตัว ผมว่ามันก็รอด แต่ถ้าเรียกนักเตะมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นตัวสำรองในที หนึ่งนะครับไทยแลนด์ลีก แล้วก็เป็นตัวจริงในทีสองอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มหรือทำผลงานหรือเล่นเข้าระบบกับ Japan way ได้อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจากนักเตะด้วย ที่ไม่สามารถที่ตอบโจทย์ในการเล่น ของโค้ช Japan way หรือโค้ชอื่นๆผลงานมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับในช่วง เอเชียนคัพเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ที่อิชิเข้ามาคุมทีมหลังจากแพ้ญี่ปุ่นนะครับ ศูนย์ห้า เนี่ย ชุดนั้นถือว่าเป็นชุดที่ full team พอสมควร ที่มีนักเตะนะครับเล่นเต็มเลย นะครับไทยทำผลงานได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะแพ้อุซเบกิสถานนะครับหนึ่งประตูต่อสองก็ตกรอบ สิบหก ทีม แต่หลังจากชุดนั้นมาเนี่ยนะครับฟุตบอลไทยเราไม่ full team ครับ นะกระท่อนกระแท่นแล้วก็นักเตะเจ็บนักเตะถอนตัวจนอิชินี่ต้องมีการ ทดลองนักเตะเพื่อหาตำแหน่งต่างๆมาทดแทนนะครับโดยเฉพาะแบ็กซ้ายเนี่ย ที่การขาดหายไปของอุ้มธีราทรนี่ซึ่ง อิชิเองนะครับไม่ต้องการที่จะใช้ตัวเก่าแกบอกว่าแกต้องการสร้างสายเลือดใหม่นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวแทนของอุ้มเลย นะครับแฟนบอลเองก็เรียกร้องให้อิชินี่ ดึงอุ้มกลับมาหรือไปกระทั่งสารัชอยู่เย็นหรือแม้กระทั่งมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับอันนั้นก็ คือแฟนบอลอยากเห็นนะครับ และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า ผลงานของ Japan way นี่ มีแต่ ทรุดและก็ทรงตัว ไล่มาเลยครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทย ชุดใหญ่เนี่ยที่กำลังแข่งขันตอนนี้คือโคม่าเหมือนกันนะครับที่เราแพ้เติร์กเมนิสถาน ใช่ครับมันเหลืออีกสี่นัดก็จริงแต่เงื่อนไขของเราคือต้องชนะทั้งสี่นัด ไม่มีข้อแม้ใดๆเลย ถ้าเราเสมอหรือแพ้แม้แต่เกมเดียวเนี่ยคือ บอกเลยครับว่าอีชีนี่อยู่ยากมาก นะอยู่ยากมาก รวมทั้งรายการ Kings Cup ถ้าไทยไม่ได้แชมป์นี่ นะครับผมว่า Japan way เนี่ยถึงคราวนะครับที่จะ สิ้นสุด เป็นเร็วๆนี้แน่ๆไล่มานะครับชุด เล็กรองลงมายูยี่สิบสามปี ถึงแม้ว่ายังจะไม่แข่งขันรายการสำคัญสำคัญนะครับแต่มีการลองทีไปแล้วห้านัด นะครับนิชิกายะ นะครับก็มีการคาดหมายนะครับผลงาน นะครับของนิชิกายะด้วยว่า หวังที่จะให้นิชิกายะยกระดับยูยี่สิบสามปีของไทยนี่ขึ้นมานะ แต่จนแล้วจนรอดครับห้านัดนะ ไม่มีผลชนะเลยมีแต่แพ้ นะ ก็ไม่รอดครับสมาคมปลดนิชิกายะออกไปเป็นรายแรก แล้วก็ช่วงนี้กำลังชื่นมื่นนะครับกับผลการแข่งขัน นะฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จะคัด ไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วก็ไปฟุตบอลโลก นะซึ่งเอาแค่แชมป์กลุ่มนะครับแต่ช่วงการแข่งขันในช่วงแรกๆนัดแรกนัดสองนัดสามนี่คือทีมชาติไทยหญิงเรานี่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับยิงคู่แข่งถล่มกระจายนะ ก็ถือว่ายกเครดิตให้อิเคดะเหมือนกันนะครับ แต่นัดสุดท้ายนี่คือเป็นนัดชี้ชะตานี่คือฟุตบอลไทยทุกทุกชุดนะครับ ถ้าเป็นเกมกดดันแบบนัดสุดท้ายต้องแพ้ชนะเท่านี้เราต้องยิงให้ได้เยอะแค่นี้นี่มักจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็แพ้คู่ต่อสู้ นะหรือทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเกือบทุกชุดทุกรายการ นะ ฟุตบอลหญิงเหมือนกันครับ นัดสุดท้ายส่งท้ายนี่คือลูกได้เสียเท่ากันกับ อินเดียเป๊ะเลยแต้มเท่ากันและไทยต้องชนะเท่านั้นที่จะเข้ารอบแล้วก็เอาทีมเดียวด้วยเข้ารอบ นะครับความฝันมาลายครับ โอกาสจะไปฟุตบอลโลกหนที่สามของมาดามแป้งนี่ พังทลายนะครับแพ้อินเดียไป สองหนึ่ง นะ ก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจจนมาดามแป้งต้องออกมาโพสต์กลางดึกนะครับว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวัง กับการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งมาดามแป้งเองนะครับก็ได้ทุ่มเทแล้วก็สนับสนุนนะครับฟุตบอลไทยนี่ตั้งแต่แกเป็นนายกมาเนี่ยทุกชุดนี่คือถือว่าน้ำเลี้ยงดีมาก นะครับอยากได้อะไรมาดามแป้งหาให้หมดนะครับแต่ผลงานมันสวนกระแสครับ นะครับก็ธรรมดานะครับก็แกก็ออกมาตัดพ้อบ้างนะครับรู้สึกว่าเศร้าใจประมาณนี้แต่ก็ให้กำลังใจมาดามแป้งนะครับเพราะว่า มันก็ ยังอีกยาวไกลนะครับนะในการดำรงตำแหน่งของแกนะครับก็ให้กำลังใจมาดามแป้งกันแล้วกันมานั่งคิดมานั่งคำนวณว่าการที่ทีมชาติไทยเนี่ยครับจะไปรายการใหญ่ๆและประสบความสำเร็จเนี่ย ไล่ไปเลยครับสิบเจ็ดปีนี่ก็แพ้นะครับแบบฟอร์มนี่แย่มากนะครับยูสิบเจ็ดปีนี่ไม่สมกับความคาดหวังยูยี่สิบสามปีนี่ก็แพ้นะครับยังไม่ได้แข่งขันเลยปลดโค้ชก่อน ทีมชาติไทย นะครับชุดใหญ่นะครับ ฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงตอนนี้นะครับก็ถือว่าผลงานไม่ดีเอาเสียเลยนะครับยูยี่สิบปี นะครับก็ล่องแน่ง ตกรอบก่อนหน้านั้นนะ ดังนั้นถ้าไทยนะครับผมก็เลยว่าถ้าไทยอยากจะ ไประดับเอเชียให้ได้แล้วก็ไปฟุตบอลโลกให้ได้นี่ นะครับไม่ได้มีข้อแม้ครับเราต้องชนะ ทีมเกรด B หรือเกรด C ของเอเชียให้ได้ก่อนเอาที่เอเชียใต้ก่อนครับเนี่ยพวกอินเดียปากีสถาน นะศรีลังกา นะครับเนปาลเนี่ย ถ้าชนะก็ต้องชนะให้ขาดลอยนะครับทีมเหล่านี้ นะ แล้วก็ไล่มานะครับทีมเอเชียตะวันออกก็มีพวกไหนล่ะเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเราไม่ชนะเขาอยู่แล้วครับ แต่มีพวกมาเก๊า ไต้หวันนะครับฮ่องกงเนี่ยเนี่ย คู่รักคู่แค้นทีมชาติจีนเนี่ยเราสามารถที่จะชนะเขาได้ไหม และผูกขาดการชนะได้ไหม ไม่ต้องไปพูดถึงตะวันออกกลางครับที่มีระดับเกรด C เกรด B บวกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิรัก คูเวตโอมาน นาเรบานอนซีเรีย เนี่ยครับทีมเหล่านี้เนี่ยเราชนะเขาได้ตลอดหรือไม่อย่างไร นะครับและเอเชียเอเชียกลางล่ะเป็นยังไงบ้างทาจิกิสคีกิสถาน นะครับเติร์กเมนิสถานพวกนี้ส่วนอุซเบกิสถานเราไม่ต้องฝันครับเราไม่เคยชนะเขาเลย มีแต่แพ้ครับทีมชาติจีนอีกหนึ่งทีมนะครับที่เราไม่สามารถที่จะ กำหนดผลแพ้ชนะเขาได้เลยจีนนี่ก็ถือว่าเป็น ผมบอกว่าสู้ญี่ปุ่นสู้เกาหลีอะไรไม่ได้ครับจีนนี่คือเรายังไม่ ผูกขาดชนะจีนได้เลย ชุดเยาวชนเราก็ยังแพ้จีนอยู่ตลอดชุดใหญ่เนี่ยก็ล่าสุดก็ฟุตบอลโลก นะครับเราก็ยังไม่ผูกขาดเราเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดจนทำให้เรานี่ชวดนะครับตั๋วเข้าไปเล่นรอบที่สาม สิบแปดทีมสุดท้ายนะครับฟุตบอลโลกเนี่ยเห็นไหมครับพูดมาแล้วมันก็เจ็บใจเมื่อเราแพ้แล้วเรามาคิดย้อนหลังแล้วคือเจ็บใจมาก นะครับดังนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผมว่านะครับว่า มันไม่ขึ้นอยู่กับโค้ชซะทีเดียวเราขึ้นอยู่กับนักเตะคุณภาพนักเตะเราด้วยว่า มีคุณภาพมากน้อยเพียงใด ขนาดเรามีนักเตะที่ไปเจลีกนะครับ ห้าถึงหก คนเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะมีนิโคลัสมิเคลสันที่เป็นลูกครึ่งเล่นอยู่ลีกยุโรปนี่นะครับก็ยังไม่เพียงพอครับ นะต่อไปนี้ไทยยิ่งจะลำบากครับเพราะว่าในอาเซียนเขาโอนกันหมดแล้ว นะครับมีแต่นักเตะยุโรปมาจากฮอลแลนด์นู่นนี่นั่นเยอรมัน นะ ส่วนไทยตัวนี้ก็มีการทดลองนักเตะกันอยู่ยังไม่ได้สิบเอ็ดตัวจริงในใจเลยก็ว่าได้ นะแต่นะครับยังอีกยาวไกล นะยังอีกยาวไกลดังนั้นเราก็ตามลุ้นตามเชียร์ในปีนี้นะครับอิชิไม่ว่าจะเป็นคิงส์คัพหรืออีกสี่นัดที่เหลือนะครับในเอเชียคัพรอบคัดเลือกจะรอดหรือรุ่ง ดังนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะ อ่านิชิกายะก็ไปแล้วนะครับอิเคดะนี่ผมไม่รู้ว่ามาดามแป้งจะคิดยังไงเพราะมันตกรอบชิงแชมป์เอเชียรายการ เมเจอร์นะครับแล้วก็จะมาแก้ตัวในรายการชิงแชมป์อาเซียนนี่คือ รายการภูมิภาคนะครับมันก็เป็นรายการถ้วยใบเล็กนะครับคงไม่ happy เท่าไหร่นะครับสำหรับแฟนบอล นะเผลอๆไม่แน่นะครับอิเคดะอาจจะตามนิชิกายะไปก็ได้นะโค้ชหนึ่ง นะครับหนึ่งในไทยสะโทเวียนนี่นะครับอาจจะมาจ่อหลังแล้วก็ได้นะอันนี้คือเล่าให้ฟัง นะครับดังนั้นก็ตามลุ้นตามเชียร์แล้วก็ จับตามองนะครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะครับอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับแต่ยังไงแล้วเราเป็นคนไทยเราเป็นกองเชียร์ครับก็ต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะโอเคครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าถ้ามีข่าวอะไรที่เป็นกระแสนะครับข่าวอะไรที่สร้างความฮือฮาถ้าแอดรู้ก็จะนำมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังเหมือนเดิมครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามเลยครับสวัสดีครับ